สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Story Warp นะคะ วันนี้เราจะมาปลูกป่ากันนะคะ เป็นครั้งแรก EP ที่1วันนี้เรามีผู้ช่วย พ่อนะคะ อันนี้พ่อเพิ่งมาถึง ผู้ช่วยของเรา
Okay.
แล้วก็น้องกำลังจะ ปั่นให้เพื่อให้เราปลูกง่ายขึ้นนะคะ แต่ที่มาปลูกป่าวันนี้วันแรกเราว่าเราจะมาแกล้งพ่อ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
แต่เราไม่รู้เราจะแกล้งได้หรือเปล่า ถามราคาเนี่ยคันไปรับจ้างหมองอื่นจังเสียปันสมิราคาประมาณเท่าไหร่
ไร่ละ300
ไร่ละ300ปั้นนี่ประมาณจักไรมึงว่าเนี่ย
บ่พอไร
นี่เหรอปั้นไห้บ้างเนี่ย
คันปั้นเบิดแปลงคันปั้นเบิดแปลงนี่ก็4 ไร่
อันนี้กำลังสองคนช่วยกันนะคะ กำลังจะปลูกต้นอะไรบ้างคะ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
โอ๊ย อันนี้ที่เราจะปลูกกันนะคะเราจะมีต้น วันนี้ปลูกแค่50ต้นนะคะ มียางนาแล้วก็มีต้นสัก15ต้นแล้วก็ตะเคียนทองอีก15ต้นนะคะ
เดือดกว่านั้นสินะ
จืดแม่นบ่พ่อ หัวมันยังได้กินเนื้ออยู่
กินตัวมันบ่อันนั้นเนาะ
อันเทพพันว่าพอดีข้างล่างหั่น
เจ้ากิน
แล้วค่ะเผาบ่พ่อ
แล้วบ่แล้วก็แล้ว
แล้วบ่แล้วก็ต้องแล้วตัวนี้
กล้วยหน่วยเดียวพ่อก็รอดแล้ว
พอเราบอกเป็นคนติดดิน ติดดินคือแบบไหนนะอ้วน
แต่ขี้ดินอยู่ไสก็ไปนั่งหันแล้ว
<laughs> เอาคันบ่มีขี้ดินที่ได้เป็นคนติดดินติบัดที่เนี่ย
ก็ติดปูนแล้ว
ฮะ
ติดปูนแล้ว
ติดปูน
เฮ็ดได้ได้ซั่นบ่มีดินเนาะ เอากินข้าว
เออไปกินตัวนี้ล่ะ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหังแน่จริงก็เข้ามา
ยากิน เสีย
สิไปย่านนี่ยัง
หามาหาหน่อย
ตัวอ้วนอย่าเห็น เทพ
มาหาหน่อย
โอ้ยเทพห่วย
ย่านมัน ย่าน
Hey, what happened?